พี่โออยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะครับ มาแนะนำบัตร M Gen Next ให้กับน้องๆ นักเรียนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เป็นลาย F1 สวยมากครับ ค่าทำบัตร หนึ่งร้อย บาท และหลังจากนั้นน้องๆ ก็จะสามารถซื้อตั๋วหนังดูได้ในราคาที่ละ หนึ่งร้อย ก็คือลดไปเลย หนึ่งร้อย นะครับ ต่อ หนึ่ง ที่วันหนึ่งซื้อสูงสุดได้ถึง สาม ที่ และที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์แฟชั่นไอแลนด์ขณะนี้ นี่พี่โอใส่เสื้อ Jurassic World มีสินค้าของห้างมาแสดงที่หน้าโรงหนัง มันเหมือนเป็นของโรงหนังเลยนะ ตอนแรกพี่โอเขาเข้าใจว่าเป็นของโรงหนังแต่นี่ของโรงหนังก็มีนะครับป๊อปคอร์นวันนี้ Popcorn Day สามสิบเก้า บาท เฉพาะวันที่ สามสิบ นี้เท่านั้นนะครับ วันอื่นๆก็เป็นราคาปกติแต่สินค้า Jurassic World จะอยู่ที่หน้าโรงภาพยนตร์สาขาแฟชั่นไอแลนด์จนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับหนังน่าจะอยู่ได้ตลอดเดือน เพราะว่าคนรอดูเยอะมาก อย่าลืมมาดู Jurassic World กันในโรงภาพยนตร์นะครับ และอย่าลืมทำบัตร F วัน ที่นี่ด้วยสำหรับน้องๆ นักเรียน พี่โอหมดสิทธิ์พี่โอต้องคืนก็แล้วล่ะ